พ่อใหญ่เจ้าสิเฮ็ดอิหยังนี่พ่อใหญ่
อะ
ซื้อวางได้ก็บอกซื้อพร้อมตัว
สิเฮ็ด
ฟาร์มหนังฟาร์มหนัง บอก
เอานี่ขั้นเริ่มต้นฟาร์มงัว
บอกซื้อนามสกุลพร้อมบ้านพร้อม
เราเริ่มจะทำฟาร์ม
ครับผมฟาร์ม
ฟาร์มเราจะทำฟาร์มวัว
ครับผม
ต้นน้ำ กำลังเริ่มทำคอก ขึ้นแท่งน้ำ
เริ่มเฮ็ดนี่ใส่งบจักบาทแล้วนี่ครับนี่
โอ้ประมาณ
ประมาณ
280,000
280,000เนาะ
ทั้งล้อมรั้วทั้งปลูกของทั้งไฟฟ้าทั้งเจาะน้ำบาดาล
อ้อมหัวพร้อมปลูกของ
ทั้งน้ำบาดาลทั้งเหล็ก ทำคอกด้วย
ครับผม
รางอาหาร
อันนี้เป็น
ผมที่
ครับผม
เริ่มต้นหลายอย่าง
เอามาเฮามาเริ่มจาก ไอ้โซลาร์เซลล์นี่
เซล
เฮาติดตั้งจังไดเฮาใส่งบเท่าใดเท่าใดแบบใด
บ่อลึก25 เมตร
ขอโทษเลิกเติบอยู่ต้นนี้ครับ
เส้นเบิร์ดลงไป20 เมตร
25,000ถึง28,000ก่อน
อันนี้28,000
เห็นบ่
สามแผงรวมทั้งเซมเบิร์ด
ใช้แซมเบิดคือหยังขึ้น
เซมเบิร์ดคือดูดน้ำอะ
เจาะลงไปลึกๆกันนะบ่
ตัวดูดน้ำเซมเบิร์ดอะ
โอ้ ครับ
ไปเรียกเซมเบิร์ดว่าอย่างไรเซมเบิร์ด
ปั๊มดูดน้ำ
เอา
ปั๊มดูดน้ำ
เออ
ตั้งค่า ตัวนี้1,300
ตั้งค่าติ
1,300
ครับผม
1,300น้ำขึ้นแค่นี้
โอ้เฮาปรับให้มันขึ้นแฮงขึ้นค่อยได้เห็นบ่
เพราะ เขาตั้งค่าไว้ต่ำ
โอ้
คือว่าอยู่มันอยู่กับแสง ต้องปรับตัวนี้
ครับ
ปรับตัวขึ้นลงเนี่ยเวลาต้องการน้ำมากก็ต้องปรับลูกศรขึ้น
อืม อืม
น้ำมันจะออกแรง
ครับผม
ตั้งค่าต่ำ5 โมงเช้าไปถึงบ่าย 2บ่าย 3น้ำจะออกเต็มท่
ครับผม
อนิ้วครึ่งน้ำจะออกเต็ม มันอยู่กับแสง
โอ้มันแล้วแต่แสงมันบ่
แสงไปหมดแล้วมันไม่ออกมาอยู่กับแสง้
โอ
มันใส่พลังแสง
อันนี้สูบใส่ยังนี่
ฮะ
สูบทีมซื่อๆบ่นี่อันนี้
ถูกปล่อยไปใส่ผุนแปลงหญ้าแปลงหญ้าแปลงปลาถั่วลิสงถั่วอะไร
โอ้หญ้าสิเลี้ยงงัวนั่นบ่โอ้พุ่นน่ะ
หญ้าที่เรียกว่าผุนแปลงทั้งใต้
โอ้ใส่พาหญ้าไปเบิ่ง หญ้า
แปลงหญ้า ไปทางไปท้ายไปเลยท้ายเขาล้อมคอกไปเนี่ย
<laughs> เสาหยังนี่อันนี้พ่อใหญ่ โอ้คือเหล็กหนาอย่างดีแท้ โอ้อันนี้เริ่มต้นเนาะ
เสา
อันนี้เสาหยังนี่
จะทำบ้าน
โอ้
นอนพ่อวัว
โอ้หม้องนี้บ่
นี่ในบ้าน จะปลูกบ้าน
ครับผม
นอนพ่อวัว
พื้นที่ทั้งหมดนี่จักไร่นี่ครับนี่
5 ไร่5 ไร่
5 ไร่โอ้โห
5 ไร่
สิเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานหรือว่า
ไม่ใช่ทำฟาร์มวัวเลย
โอ้เฮ็ดฟาร์มงัวโดยตรงเลยแม่นบ่
ฟาร์มวัวโดยตรงเลย
ฟาร์มวัวลุงทูล
ฟาร์มวัวโดยตรงเลย แปลงหญ้าก็เริ่มจะปลูก มาแล้วมันไม่ขึ้นไม่มีน้ำ
โอ้
แปลงหญ้าประมาณ แปลงหญ้า เริ่มจะปลูก
ใช้หญ้า โอ้นั่นบ่
แปลงหญ้า หญ้าเนเปีย
โอ้ สิเลี้ยงงัวเลี้ยงหนูนำบ่นี่
ตัวนี้ พื้นที่จะทำจะตรงนี้จะทำเป็นคอก
คอกอิหยัง
เก็บฟาง โรงเก็บฟาง
โอ้เฮ็ดย้ายหม้องนี้มาใส่นี่
ทำเป็นโรงเก็บฟาง ง่ายง่ายมันนี้ไม่ใช่มันนี้จะทำเก็บฟางจะเอาเสาจะทำให้ดีเอาเสาปูนขึ้น
โอ้ ครับ
ทำให้ดี
อืมอันนี้นี่คือเป็นเริ่มต้นติ
เริ่มต้น เดือนหน้าก็จะเอาวัวมาลงแล้ว
เข้าท่าเข้าท่าเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้น อ้อยไม่ปลูกแล้วอ้อย
เซาปลูกอ้อยแล้ว
ก็ปลูกอ้อยแล้ว
อ้อยราคาบ่ดีแม่นบ่ครับ
ไม่ โรงงานมันไม่ช่วยชาวไร่ชาวบ้านมันช่วยแต่ชาวไร่ใหญ่
แม่นบ่ อืม
ชาวบ้านเขาอยู่ไม่ได้
แม่นๆ
ปลูกให้มันทำไมอ้อย
อ้อยอีกก็ถูกอีก <laughs> โอ้เพิ่นเฮ็ดเริ่มต้นใหม่เลย
เริ่มต้นใหม่ ทาป่ะ
เข้าท่าเข้าท่า
ที่บ้าน
ใช้งบเหยียบ300,000แล้ว
เก็บ300,000แล้ว อีกจากประมาณเดือนหนึ่งมาดู
เดือนหนึ่งนี่อัปเดตใหม่แล้วแม่นบ่
อัปเดตไหมมีงัวมีอย่าง งัวมีอย่าง
จักตัวงัวสิเอามาประมาณ
ว่าจะเอางัวท้องลงมา ประมาณ15ตัว
อืม
วัวท้อง ประมาณ4 เดือนหรือ5 เดือน
ครับ
ประมาณ15ตัว จะเอาตัวผู้มาคุมฝูงตัวหนึ่ง
นอนเฝ้าบ่นี่ยามคืน
นอน
บ่โอ้เอาอันนี้โพดเนาะ
ฮะ
เอาอันเหล็กโพดเนาะฝังลึกลึกบ่นี่เสาเหล็กอันนี้
หลังเล็กที่ปูน
หรือว่าเครื่องต่อเครื่อง
ตัวนี้ ใส่กันเกิดมีขี้วัวมันจะเค็ม
โอ้
มันจะกัดเราต้องใส่ตัวนี้
โอ้โอ้โอ้
ใส่พาสร้อน
โอ้โอ้แม่นๆถูกต้อง
กันมันเค็มกันมันก่อน เราต้องป้องกันไว้
ครับ อืมมีอันนี้เนาะ
ใส่พัสร้อนป้องกันไว้ นี่กันน้ำ
โอ้กันน้ำเข้า
น้ำเข้า
บ่ออกปิดบ่โอ้แบบประหยัด
แบบประหยัด แบบประหยัด
นึกว่าสิ
เราไม่ต้องไปเอาฝาปิดเราแบบประหยัดมันมี
ครับ
อีก ใช้ได้หลายเดือน
ครับผม
ขวดน้ำมันเยอะ ตัวนี้เป็นรางอาหาร
นี่เป็นรางอาหาร
อาหารขายแล้ว
อาหารงัวเอ้ามีเคียงปั่นหญ้าไปนี่
มีแล้ว
แม่นบ่โอ้ครบ
เรื่องปัญญา
ครบเบิดแล้วตัวนี้
ผมตัวอย่างขาดแตงงัว ออกมาทั้งเสร็จ
ยังแต่คอกตัวนี้โอ้
ตัวนี้จะเทปูนไปอีก2 เมตร
อืม
เทปูนอีก2 เมตรด้านใน
ครับผม โอ้นี่นะครับบรรยากาศ ประมาณ1เดือนเนาะครับจั่งค่อยสิ
อีก 1เดือนจะมีวัว
มาเบิ่งใหม่จั่งค่อยสิมีงัวมาลง
จะอัปเดตใหม่อัปเดตใหม่
ครับผมโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็
ติดต่อสร้างพร้อมนะ
นี่แหละครับหน้าตาสร้างเป็นหน้าตาทีนะครับ
ติดต่อสร้างไงนี่สร้างบี
<laughs> นี่แหละครับสร้าง ค่าขนาดครับผม เอาสำหรับมื้อนี้ก็จบคลิปส่ำนี้แล้วเนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม